ไปด้วยค่ะ อยากให้มันเออ
นี่มันหัวลงพี่
เออมันสิด่วนมามาสิขึ้นนั่งน้ำนี่จะบิดมันขาใครหัวก่อนนั่งน้ำก้นกันชักค่อยๆไป ค่อยๆไป พอดีที่นั่งกอดเอวเมื่อกี้ไว้กอดมันนี่ เบอร์เกอร์กับดาดา ฮะ
มาดีไหมมาดี
สวัสดีจ้าปะลุง
เพิ่นยังนอนแต่นะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแรงเนาะมื้อนี้ก็ ออกไห้ออกหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอารถไถออกมาเนาะมื้อนี้ รถไถออกมาคาเมื่อกะสิ แก่เสาไม้เข้าไปในบ้านเลยพี่น้องเอ้ย เสาไม้สิไปเกาะกระเทิบอ่าเฮ็ด อ่าแนวมุงหลังคกสีเนาะ
นางดี
อืมเมื่อกี้ก็ฮักอาบน้ำแล้ว สองเสาเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่เพื่อนก็มีอยู่สองเสา
สบายดีจ้าปะลุงเอาไว้ทุจ้า ทุจ้านะแม่บ่ได้บอกลายมือเลยว่าอยากเห็นเลยเด้ฮะ หูปลาหูปลา
เอาลงลง
จมลง
ปาลงซะก่อนลงซะก่อนเอาไม้ขึ้น
ยันแต่บ่ได้ขึ้น
เอาไม้ขึ้นก่อนลูก
อาบน้ำฮักยาเมื่อกี้
ไม้ขึ้นก่อน
กดโทรศัพท์ตืดตืดเพิ่นมักแล้วมันมีเสียงโทรศัพท์ผู้ใหญ่ฮะ เอาออกซะก่อนค่ะ ไม่เอาไว้เห็ดเกาะกระเทิบหัดเดี๋ยวนี้ยังบ่ว่างเห็ดแก่มือไว้ก่อน ก็
เด็ดเลยแหละ มือมือ
เออเห็ดแล้วละช่วงว่างจะได้พัด
อ่ะอื่นก็ไปยุดซะก่อนเลยหาไม้ขัวไป
เออ
จากมือ
มือใดว่างก็เห็ดไปน้ำเออ
กองไป
มันช่วงลายมือผ่านมาก็ไปหาไม้มาเห็ดครัวก็ยังบ่ว่าง
สองต้นบ่ สองต้นเอามือตื่นกันเหือน
ใส่ได้ที่เสาในเฮือน ได้แล้วเนาะ เสาไม้แดงน้อยเลยพี่น้อง
เหมือนหลาน
เสาพ่อคนชื่อน้ำก็จะไปกายนะ
เอาออกก่อนมัดก่อนหน่อย
ไว้กลางบ่ไว้กลาง
ไว้กลางเลยแล้ว
ไว้กลางนั่ง
มัดอย่ามันกิ่งเด้
ชุดวิทย์นี่บ่
เมื่อกี้ก็ห่าวอยากเมื่อแล้ว
คือว่าวิทย์อันนี้กับบ่นั่นเนาะมัดเอา บ่เดือดเนาะ
อย่าพาผู้อยากขึ้นนี่ก็จะขึ้นเลย
<laughs>
เอาเชือกมา
ย่านแต่บ่ได้ขึ้น
มัด พอ
เอาเชือกผูกงัวมามัด
กระโดดกระดามันขัดมันกลางเลย
มื้ออื่นมื้อฮื้อพอมันมื้ออื่นพอมันก็เข้าไปปาดไม้ไว้แล้วพอเนาะ
บนก็นั่งกลางเอาผ้าห่มปูก็นั่ง
เอา
มิวกี้แล้วมันนั่งผู้เดียวมัน จังมันนั่งใช่ละ
ใช้เสือก
ไม่ได้ผิดกันนะ มัดใส่นี่
เด้มัดใส่ป่องมันนะมัดใส่แคมอันข้างมันสองอัน
นี่นี่อยู่
ยันแต่บ่ได้ขึ้น อ้อมแล้วพามิวกี้มือนะ ว้าไก่ตัวนี้งอยตัวโปรด กดจนล้วนบ่เลยบ่จักโทรศัพท์โอ้ <laughs> เออดีใจเวลาขึ้นรถว่าใช่ละ
โอ้ย <laughs> อย่าพาเอาก่อนกว่า
ฮัลโหล ฮัลโหลเลยนะมะ
ไม่ใส่ว่าตามึง
บ่ ยอดบ่ได้จักดีได้หวานนี่ก็ได้
ใส่ได้ใส่คือหนึ่งผู้เฮือน
อะไร บ่ได้ใส่เพื่อมื้อนี้กลางเว้นค่ะ
ตาตุก
ยอดให้เมื่อคืนนี่ค่ะบ่นอนกามิจะรับตาเอา นี่บึ้มบึ้ม
ต้มห้อนที่นะ มาเข้า
มาแล้ว
อืม ใส่
เศร้าเมื่อน้ำมิวกี้ขึ้นแล้วเอาของมิวกี้ขึ้นมานี่ ค่ำพอดีเมื่อฮอนเพื่อนพอดีค่ำเลยพี่น้อง
นี่มือการเด้อคำนั่งบนตามัน
อ๋อผ้าห่มปู
เอาผูกหูคำนั่ง มันจะหนีมือมันตก อยากขึ้นรถนี่นะ อยากขึ้นรถนี่นะ ที่อยากขึ้นรถนี่นะ หน่อยเพื่อน
มักสมอดกดกเลยพี่น้อง มันก็บ่ได้ผู้ยังน้อยหนึ่ง ยากดแล้วล่ะบัดนี้ยังน้อยเดียวเนาะ
เป็นเมื่อพก กลุ่มใจกลุ่มใจ
เก้าหกค่ะ
ตั้งแต่ปีที่ได้พิยาเลยเนาะเพิ่มมานี่
พอดีเมียนให้กับโก้ชน
มันมีแนวส้นอยู่ว่าสบัน ผมเก่าก็มีค่า <laughs> ผมผู้ปลานึกว่าละครยังน้อยคือจำได้อยู่ตอนตอนใส่อยู่ได้แต่ว่าบ่ได้ใส่มาหลายปีแล้วเอาไว้ปก
เออมันสูงโพด ปุ๋ยหนาว
ให้มันนั่งคาบอันนั้นก็อุ้มมันทางหลังจับมันกอดแอวมันไว้ทางหลัง
เวลามันตูดตึงตึงตึงต้องแทงตอนลงมันหนักไหม
อ้าว
แม่เบิ่งเลย
มันนั่งหน้ามันนั่งซ้อนท้ายมัน
แล้วเราเปลี่ยนไปผมก็
แม่จับเอาของวางดี
ของไว้จะตั้งแคบมัน
เออตืดตืดฮัลโหล ฮัลโหล
คือมืดเนาะ
ปล่อยมันหรอก
บ่ได้ยิบได้ยับมันดึงใส่ปูดลงพุ่นเนาะ
อาบน้ำแล้ว อาบน้ำนะหอมนะหอมนะหอม
อืม
หอมอีก หอมอีกอ่ะหอมอีกวันนี้ ถึงเมื่อไรก็ละคิดตื่นหอมอีก
หูเขินหอมแล้วก็ กับแม่เพิ่นบ่ได้อยากหอมเลยโอ้ เฮงว้าวเฮงเนื้อ
เอาแม่โทรศัพท์มาพูดได้เหรอ
เอาเบิดระบบเครื่องของ
เอาหมดแล้ว
ไปเมื่อบัดเนี่ย
นะ
ขอประทานอัดหัวอยู่พูดแล้วพอดี เอ้ยดังน้อยอย่ามันตกเนาะนั่งผู้เดียวมันสูง ค่อยๆขับไปล่ะอัดหัวเลยขึ้นไปนั่งนำ
อัดถึงนะอัดดอก
เออ
ไปเปิดก็ได้
เมื่อก่อนพี่น้องเข้าบ้านเพื่อเข้าบ้านก็บ่ได้ค่ำเลยเนาะอันนี้ก็ตะเวน ตะเวนต่ำลงเลยนะมันค่ำไว้ยำ
ลงกันเด้อ
หาผ้าเนี่ยผ้านะมันอยู่ใช่วะ อีทงเลยเนาะ
ลงนะลูก
จะไปนั่งน้ำก่อนค่ะ ลองไปด้วย อยากให้มันเออ
พี่มันถอยลงพี่
เออสิด่วนมามาสิขึ้นนั่งน้ำนี่บิดมันขาใครหัวก่อนนั่งน้ำก้นกันจะค่อยๆไป ค่อยๆไป พอดีที่นั่งกอดเอวเมื่อกี้ไว้ก็นี่ ขาเปิดหัวอัดหัวนี่ฮัน บาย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  เออเพิ่นม่วนเพิ่นเมื่อจุบวันจุบวัน ทุจ้าทุจ้าสบายดีจ้านะไหม สบายดีจ้า โหน โหน เมื่อกี้ม่วนเอ๊ะ <laughs> เวลามันขึ้นรถมันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เคิน ห่าวดองดอง เฮ้ย ขึ้นรถใหญ่ก็ยังมาทอขึ้นรถไทยได้เพิ่นหมวกมาก ขึ้นรถใหญ่ฮะสบายอยู่เฮ้ยขึ้นหนึ่งเฮิงกาอยากลงขึ้นรถใหญ่ฮะเบื่อ ขึ้นรถไทยละมาก มานะอีกมืออื่นแล้ว มาเก็บมันแล้วก็เอาโต๊ะยังน้อยหนึ่งดอกมันโต๊ะบริฝัดกับปะไว้ก่อน มือฮือมือหนึ่งก็บ่ได้มาได้พี่น้องเด้อ ส่วนมันก็ได้ ได้แน่แต่ส่วนนี่มันหากายหันบ่เป็นเรื่องแล้วก็น้ำบอนดอนน่ะน้อยๆหนึ่งก็คือสิไข่แน่ ส่วนนี่หาได้แน่บอนนูนๆทั้งค่อยทั้งพี่แล้วก็ลงผูกกับบุกบันได ไปอัดหัวก่อน ขึ้นรถแล้วพี่น้อง นั่งคาบไม้ เอาผมขาดปู คุณนายกี้นั่งประคองลูกไว้เนาะ รถเต้นรถโดนทางพอดียังคนตก นี่พี่น้องนั่งประมาณนี้เลยเนาะนี่ นั่งคาบ <laughs> แล้วก็นั่งอุ้มกอดมิกี้มิกี้ไว้ ก็สิเจ็บก้นอยู่ได้พี่น้องทางมันบ่ดีเนาะนั่งไม่เนี่ย นั่งรถอันนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ลมลมแห้งแห้งหนาว ตอนกลางคืนเย็นจะจ้อยกับตอนเช้า บ้านข่อยไม่ใช่กินดินทรายนะ ทางลงห้วย ลงห้วยขึ้นห้วย บืนขนาดเลยหลดมันสัน ห้วยน้อยได้นี่ขนาดห้วยน้อย ห้วยย่างใหญ่ๆงั้นก็เต็ก อ่า รถเต้นยืนโยนไม่โอเคโอเคสบายดีจ้าบางคนสบายดี โอ้น้ำสิเกาะหัว สบายดีจ้าว่าดู สบายดีจ้า สบายดีจ้า เบิ่งสภาพ ก้นมันอักมันพี่น้องอู้ลายตายเด้อพี่น้องทางมันบดี ป่าหาเฮ็ดได้นี่พี่น้อง ขับกระเจ้าเห็ดห้วยเห็ดสวนเจ้านั่นก็ไปบ่ได้แล้ว ป่าก็เรือบ่ลายบ้านเขาก็เขาเบิกเห็ดป่ามันเบิกเห็ดป่าอ้อยเห็ดไหนาเบิดเนาะ เรืออยู่ดอนมาเจาะมาแจะพี่น้อง อนาคตบัดหน้าบ่มีฮอดบ่อนหาเห็ดพู้นละพี่น้องเอ้ยบ่ว่าบ้านใด นอนเพิ่งทำไม ลูกนั่งดีๆลูก ฮอนห่วยแล้วห่วยใหญ่ตัวนี้ นี่โน้นขี้ดินทรายแล้วนี่ เวลาขามาทางนี้มันบินดินทรายนี่นี่เพราะเองหลด ตรงนี้ขี้ดินทราย โอ้ เขาเอาท่อนี่มาใส่ซองหูกับอยู่แตกหมด น้ำ สัน แก่เข่านี่โลดเป่าก็ยังบืนพอแห้งกันเนาะพี่น้องย้ำแก่เข่าใส่เข่าสิบสองสิบสามสอบบืนเอ็นเอ็ด นักขนาดได้หลด โอ้ เด้อมิวกี้เอ้ยมือเฮือนมือซานน้ำพ่อน้ำแม่เด้อมิวกี้เอ้ย ไปน้ำแข็งไปน้ำคามน้ำกระโตเด้อมิวกี้เอ้ย เมื่อแต่หายแต่นาเอิ้นเอาลูกเมื่อน้ำเอิ้นสื่อเนาะพี่น้องรถรถรถ จะว่ายัง ฮะ โอ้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  คำไว้แล้วเพื่อเมื่อเทือนบริคำยังวะยามนี่มันคำไว้ยังวะ จากหน่อยเขาก็ได้เที่ยวทางนั้นแล้วบัดครัวแล้ว นี่ท่อนี่ก็เจ้าเอาขึ้นมาจากห้วยแหละตะบิดเอาท่อใส่ คือสามอันนะฮะมันแตกแล้วเอาใส่ซองสองหูหูละสามอันแล้วก็เอาดินถมเอาน้ำมาอยู่พี่น้อง ก็เลยเอาขึ้นมาที่เรือสามอันยังอยู่ในห้วยฮะมันแตกหมดแล้ว หมู่บ้านยามแรงก็ประมาณนี้ เออเออ หอนเฮือนแล้ว บ่าวเบอร์เกอร์บ่าวดาดา เบอร์เกอร์กับดาดา ฮะ
ไปดีไหมไปดี
สวัสดีจ้าปะลุง
เพิ่นยังนอนนะนะบ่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 ไปเอาบอก
พญาเพิ่นนอนเขาเดียวหนึ่งเนาะดีดี เพิ่นนอนเขาเดียวหนึ่งเด้เวนนี่สาวมิวกี้ หอนเฮือนกับคำพอดี
ตอนนี้ก็มาเทือนแล้วพี่น้องเลย บกบกเจ้ามาแล้วบก
อ๋อคือบ่เห็นใช่ค่ะไหนแล้วลืม
เอา อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวใส่รถนี่ใส่ เดี๋ยวว่ามันเปลี่ยนใจใส่รถนะมา
ตอนนี้ก็มาเทือนแล้วเนาะก็สิเอา ไม้ลงพี่น้องเลย
ไปลุกไปลงไปไม่
สิเอาลงนี่เนาะไม้
ไม่ก็จะขยับมาให้เห็นเลย ไม่แดง มันค่อยโน่นกี่ดีไม่มันสิกไปบาทเดียว
เอามาเกาะกระเทิบพี่น้องกระเทิบมุง เครื่อง คกซีเขาเนาะ ตอนนี้ก็เอาไม้ลงแล้วแหละพี่น้องพากันกินข้าวกินน้ำพี่น้องเลย
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
กินข้าวแรงเนาะ มิวกี้กินแล้วข้าว อืมแกงแกงกระปู
ปลาแกงกระปูแกงผัก
<laughs> จนค่ำจนมืดพี่น้องเลย
น้ำบวบ
แกง แกงปลาใส่กระปู
บวบใส่บวบแล้วก็บวบ
กินข้าวแรงกับพี่น้องเลยโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับพ่อจอนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อกับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้พ่อจอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้กับไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
อืมเยอะแล้ว อืม ไปดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง